สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาทอดมันหมู เอิ้นมันหมูเนาะ ทอดมันหมูให้ลูกชายทอดมันหมูให้กิน ใส่หมดเลยลูก บ่ต้องเอาไว้ดอก ทอดมันหมู บ่แม่นทอดมันปลาเลย ทอดมันหมู มันสิออกเปรี้ยวๆ ไฟอ่อนแฮงบ่
นี่ละ
เมื่อยสิพากย์หนังเลยพี่น้องเอ้ย
เมื่อยสิพากย์หนัง
เออ <laughs> จักสิพากย์แนวใด เป็นตาแซ่บตัวละ อันนี้มีแต่ทอดมันปลา นี่มีทอดมันหมูพี่น้องเอ้ย ลูกชายมากิน เอามาให้เขา ตัวใหญ่กินข้าวหลาย แม่น่ะกินงอมๆ เงียบๆ กันแล้ว คนตัวใหญ่กินหลาย ข้าวหมดเป็นหม้อๆ พุ้นแหละ กิน <laughs> นี่เป็นตัวอ้วน แพ็ค 40 บาท ก็พอซื้ออยู่เด้เนาะ
พอซื้ออยู่
ถ้ามันแซ่บก็ซื้อมากินอีก คันบ่แซ่บก็บ่ต้องซื้อแล้ว <laughs> ลองกินเบิ่ง ถ้ามันแซ่บก็ซื้อมากินอีก เขามีหมดเลย ส้มหมูส้มหยังเขามีหมด เป็นบ่ม่วนบ่สำบายพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานไปนำก็สู้ไปนำ ให้ลูกชายมาซอยก็มีแฮงแหน่จักหน่อย เอามาแต่บ้านนอก แต่กี้อยู่ผู้เดียวก็ยันเอาสิตายสิเป็น มือมันสั่น เหลืองงามตัวละ กับข้าวกับน้ำก็เฮ็ดเป็นเลยพี่น้อง กับข้าวกับน้ำก็เฮ็ดเก่ง เฮ็ดเป็นซุอย่างล่ะ ขยันเฮ็ดกินนำ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าวันแหน่เด้อ สุดสวยสุดหล่อทอลูก บ๊ายบาย